สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรคะ
มากินข้าว
กับใครคะ
ดูก็เลยอยู่เนี่ย
อ๋อ มากินข้าวกับอาม่าค่ะ วันนี้พาอาม่ามาทานมาหาหมอพี่บำรุงราษฎร์ก็เลยเตลิดมากินร้านซิงฟูกัน ใช้สิทธิ์ เอ็มเอ็ก มาสี่จ่ายสอง
หนูขอ เมาส์อะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่ะว่ามา
หนูเคยมาร้านนี้ก่อนแล้วเจอพี่ตอนร้านเขายังไม่เปิดก่อน
อืม
เล่นกันมัน
อันนี้มากินบุฟเฟ่ต์นะคะ ป๊าบแทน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 
แล้วพ่อปูปลาหายจากตู้ไปไหนหมด
อ้าวตายกินกินหมดแล้วมั้งนี่ป๊าป๊ามาด้วย ไม่ได้มากันสามคนนะ แรกอาหารอย่างแรกมาแล้ว
เดี๋ยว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 
อ่าว่างมาว่างมาว่างมา
ตรงนู้นน่ะปลากับปูหายไปไหนหมดอ่ะ
เออคงขายหมดแล้วล่ะลูก อาหารอย่างแรกมาแล้วค่ะ สลัดปูอาด แล้วก็ซุปนะ โอเค
เด็กก็แปะๆให้ทั้งนั้นแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาซุปนี้
สวัสดีค่ะก่อนเร็วพิธีกรจบแล้วจะกินแล้ว สวัสดีครับ
ได้นี่อะไร น้ำกระดูกหมู
<laughs> ตัวแสบ